อ่ะห้าสี่สามสองอ่ะเป็นไงความร่วมงานวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ค่ะ
ตื่นเต้นมากครั้งแรกเลยที่แบบงานใหญ่
ใช่ อ่าแล้วก็เป็นอีกลุคหนึ่งที่ลูกหมีกับซอนญ่าไม่ค่อยได้ใส่อยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะแทบจะไม่เคยเลย
เออ
อ่ะพูดถึงชุดแบบวันนี้โอ้วันนี้แซ่บมากชุด
ใช่แซ่บด้วยเท่ด้วยนะ
เอาเอาชุดหมีก่อนละกันเอาหมีรู้สึกว่าภูมิใจในชุดนี้มากเพราะว่าอยากใส่มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วก็คือตอนแรกคิดว่าเดี๋ยวพี่อาจจะคิดว่าโปหรือเปล่าแต่จริงๆพอมันดูออกมาคือแฟชั่น
ใช่
แล้วมันก็แบบทุกคนในงานและแฟนคลับทุกคนก็แบบดูแบบภูมิใจที่ลูกหมีแบบใส่
แฟชั่นมากส่วนส่วนของหน้าก็คืออยู่อยู่ที่ adapt เลยถ้ารู้สึกว่าถ้าใส่ส้นสูงก็จะได้อีกลุคหนึ่งที่มีความ casual แล้วก็ glam ขึ้นแต่ว่าวันนี้ถ้าเลือกใส่บูทเพื่อที่จะเพิ่มความแบบนอกจากเซ็กซี่นิดนึงเราก็ยังมีความเท่อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะพาถึงงานว่าตอนนี้เป็นงานเป็นไงบ้างงานงานตอนนี้
งานตอนนี้เหรอ คือจริงๆ
ซีรีส์เพิ่งจบไปเลย
ใช่เพิ่งจบไปเมื่อวานเองเนาะแล้วก็ ก็เหมือนพี่ชอตจะพูดว่ามีเรื่องที่สามของลูกหมีกับซอนญ่าแล้ว ก็ฝากติดตามด้วยนะคะว่า
ใช่
จะเป็นเรื่องอะไรแนวไหน
คือเรียกว่าต่อเลย
อาจจะเว้น
ค่ะ
gap นิดนึงให้มีกระบวนการทำงานของทางทีมผู้ใหญ่นิดนึง
ใช่ ใช่ค่ะแต่ว่ามีแน่
อ่ะทำถึงงาน fan meet นะคะคู่นี้ฮอตมากนะ fan meet อ่ะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว week week เนี้ยค่ะสิ้น weekend เนี้ยไปแล้วค่ะ
ไปมาเก๊าที่แรก
ไปมาเก๊าค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวมีฮ่องกงแล้วก็มี
หนานหนิง
หนันหนิงที่จริง
มี fansign ด้วย
เยอะมาก
ใช่
รู้สึกไงบ้างยังฮอตอย่างต่อเนื่อง
ยังฮอตเหรอหนูฮอตเหรอคะ
<laughs> ดีใจค่ะยังมีงานอยู่ต่อเนื่องก็ขอให้มียิ่งยิ่งขึ้นไปจริงๆอยากให้มีงานที่ไทยมากขึ้นเผื่อแฟนๆที่ไทยจะได้แบบว่าพบเจอเราสองคนได้ได้ได้เยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่
เขาบอกว่าแฟนต่างประเทศคือฮอตมากคู่เรา
โอ้คือหลังๆน่าจะต้องเริ่มฝึกหลายภาษาแล้วแบบบองจู
ใช่
อันยองคืออะไรอย่างงี้
มีเกาหลี อันนี้ปีนี้เพิ่งเห็นว่ามีแฟนๆเกาหลีเพิ่มมากขึ้นค่ะ
เอออ่ะจริงเป็นไงบ้างเป็นไงได้ไปพบแฟนๆต่างประเทศ
ใช่อะ คือทุกทุกคนน่ารักหมดเลยอ่ะหมีจะบอกว่าแฟนคลับในด้อมของหมีกับซอนญ่าเขาจะมีความแบบเหมือนเห็นหนูเป็นลูกอ่ะ
ใช่
เออ
สมมติว่าใกล้ๆเคียงกันวัยใกล้ๆเคียงกันก็เหมือนเหมือนเพื่อนเนาะ
ใช่ค่ะเราทักทายกันเหมือนเพื่อนเลย
ค่ะ
อ่ะจริงๆภาษาก็ต้องเรียนเพิ่มเติม
ใช่อยากจริงๆอยากเรีย่นภาษาจีนเพิ่มมากๆเลยอ่ะ
ใช self learning ไปก่อนตอนนี้
เออ
อืมอ่ะฝากถึงแฟนๆหน่อยให้ได้
ได้
ก็แฟนๆ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณแฟนๆ เนาะคือแค่เดินเข้างานมาได้ยินเสียงแฟนๆ เรียกซอนญ่าลูกหมีก็โอเค
ดีใจมากละ
ดีใจแล้ว แล้วก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราสองคนด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่สามด้วย
ใช่
แล้วก็งาน fan meet fansign ต่างๆ ก็คือมีให้ดูเรื่อยๆ แล้วก็มีให้ให้พบเจอกันเรื่อยๆ เลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ขอบคุณแอลด้วยค่ะวันนี้ที่ที่มีลูกหมีกับซอนญ่าในวันนี้นะคะก็
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ดีใจมากๆเลยขอบคุณมากจริง
โอเคขอบคุณค่ะ insert เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อ่ะกล้องนี้นะคะลูก